ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เอ่อ ขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์นะคะ พระเจ้าทรงรักและห่วงใยเราปรารถนาที่จะให้เราเนี่ยรักษาพระบัญญัติของพระเจ้านะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัตินี้ก็เป็นสิ่งที่โมเสส มาคอยย้ำเตือนที่จะไม่ให้หลงลืมพระบัญญัติของพระเจ้า เพราะว่าปรารถนาจะให้เราได้รับการอวยพรนะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อแปดถึงข้อสิบสองค่ะ กล่าวว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้าไปยึดเอาแผ่นดิน ซึ่งท่านทั้งหลายกำลังจะข้ามไปครอบครองนั้นมาเป็นกรรมสิทธิ์ และเพื่อท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษว่าจะให้แก่เขา และแก่พงศ์พันธุ์ของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านทั้งหลายกำลังเข้าไปยึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ซึ่งท่านได้จากมา ในที่นั่นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนเป็นสวนผัก แต่แผ่นดินซึ่งท่านจะไปยึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงดูแล พระเนตรของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักและห่วงใยเราปรารถนาให้เราได้รับพระพรนะคะ ขอบคุณพระเจ้า